สวัสดีค่ะพี่น้องแสงสว่างทุกๆท่านดีใจที่ได้พบกันอีกนะคะแม้ว่ากลายเป็นว่าเราต้องกลับมาทำชั้นรวีออนไลน์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสถานการณ์โควิดทำให้คริสตจักรต้องปิดอีกครั้งนะคะมีชั้นรวีออนไลน์และการนมัสการออนไลน์และการสามัคคีธรรมออนไลน์ แต่ว่าเราเชื่อแน่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญเหนือสถานการณ์เหล่านี้คือจิตใจจิตวิญญาณของเราทุกคนนะคะที่แสวงหาการที่จะได้เข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็การศึกษาพระคัมภีร์เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องทำตลอดชีวิตของเราตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะเราได้ศึกษากันในพระธรรมฮีบรูต่อเนื่องมาตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่8แล้วนะคะแล้วก็ พักไปเรียนบทเรียนของคริสต์มาส ปีใหม่นี้อาจารย์มิ่งก็เลยอยากจะขอเริ่มต้นต่อนะคะพระธรรมฮีบรู ให้จบทั้งเล่มเลยนะคะก็คือฮีบรูบทที่9จนถึงบทที่13วันนี้เราจะศึกษาในพระธรรมฮีบรูบทที่9กันค่ะ ก่อนอื่นขอ ย้อนสรุปนิดนึงนะคะภาพรวมของพระธรรมฮีบรูก็คือว่าเป็นหนังสือหรือจดหมายที่ไม่ได้ปรากฏชัดเจนว่าใครเป็นผู้เขียนแต่เขียนถึงนะคะ คนยิวผู้เชื่อชาวยิวซึ่งสถานการณ์ในเวลานั้นเนี่ยเขาได้รับการข่มเหงอย่างหนัก และหลายคนกระจัดกระจายไปหลายคน เหมือนกับจะเลิกเชื่อเลิกติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วผู้เขียน ได้เขียนจดหมายฉบับนี้โดยจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อจะหนุนใจทุกๆคนให้เห็นถึงความเลิศประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้า และให้ทุกคนจะมั่นใจในการที่จะติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าต่อไปท่านได้เปรียบเทียบนะคะองค์พระเยซูคริสต์เจ้ากับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือในบทที่1นะคะพูดถึงพระเยซูทรงเหนือกว่าทูตสวรรค์พระเยซูทรงเหนือกว่าท่านโมเสสพระเยซูทรงเหนือกว่าปุโรหิตทุกๆคนรวมทั้งเมลคีเซเดกและพระเยซูทรงเหนือกว่าเครื่องไถ่บูชาทุกๆอย่างที่เคย กระทำกันในพันธสัญญาเดิม นี่คือภาพรวมแล้วก็เป็น ภาพที่ให้เราเห็นว่าผู้ที่รับจดหมายนี้นะคะ เป็นชาวยิวที่เชื่อและรู้จักพระคัมภีร์หรือรู้จักบทบัญญัติ ของชาวยิวดีอย่างมาก แต่สิ่งที่สำคัญคือเขากำลังขาดความเข้าใจเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเมื่อมาถึงบทที่9นี้นะคะ ภาพรวมของบทนี้ก็คือการอธิบายว่าพระเยซูเป็นมหาปุโรหิตสำหรับพลับพลาในสวรรค์ทรงถวายเครื่องบูชาคือชีวิตของพระองค์เองเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอสำหรับการไถ่บาปมนุษย์ ชั่วนิรันดร เรามาดูด้วยกันนะคะจริงๆมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะในพระธรรมบทนี้แต่ว่าอาจารย์เมี่ยงจะขอพูดถึง 3-4 ประการที่สำคัญตรงนี้นะคะในช่วงข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะได้พูดถึง พันธสัญญาเดิมที่มีการทำศาสนพิธี นะคะและเป็นศาสนพิธีที่เกี่ยวข้องกับ อภิสุทธิสถานหรือสิ่งที่อยู่ในพลับพลานะคะซึ่งตั้งแต่ในสมัยของโมเสส ได้เริ่ม ศาสนพิธีเหล่านี้ ตามบทบัญญัติที่พระเจ้าให้กับพวกเขาไว้นะคะแล้วก็มี ภาพของหีบพันธสัญญานะคะซึ่ง มี3สิ่งที่บรรจุอยู่ในหีบพันธสัญญาซึ่งในพระธรรมฮีบรูได้ย้อน รำลึกนะคะให้ พวกเราเห็นภาพก็คือสิ่งที่บรรจุอยู่ในนั้นอันที่1ก็คือโถทองคำที่บรรจุมานา อันที่2คือไม้เท้าของอาโรนและอันที่3คือศิลา2แผ่นที่จารึกบัญญัติ10ประการ ทั้ง3สิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เล็งถึงการที่อิสราเอลกบฏต่อพระเจ้า โถทองคำที่บรรจุมานาเล็งถึงการที่พวกเขาปฏิเสธการจัดเตรียมของพระเจ้าไม้เท้าของอาโรนเล็งถึงการที่พวกเขาปฏิเสธการทรงนำของพระเจ้าและศิลาทั้งสองแผ่นที่จารึกบัญญัติ10ประการเล็งถึงการที่พวกเขาปฏิเสธมาตรฐานความบริสุทธิ์ของพระเจ้า แต่แม้ว่าอิสราเอลจะปฏิเสธและดื้อดึงกับพระเจ้าแค่ไหนแต่พระเจ้ายังทรงพระเมตตากรุณานะคะพระองค์ทรงให้เอาสิ่งของเหล่านี้เก็บไว้ในหีบแห่งพันธสัญญาและปกคลุมไว้ด้วยพระที่นั่งกรุณานะคะ ซึ่งมีทูตสวรรค์เครูบอยู่บนนั้นนะคะถ้าเราไปอ่านในฮีบรูบทที่9ข้อ5นะคะแล้วก็ปีละครั้งเนี่ยมหาปุโรหิตจะเข้าไปในอภิสุทธิสถาน ที่ซึ่งหีบแห่งพันธสัญญาถูกปะพรมด้วยเลือดของสัตวบูชานะคะ สายตาของ เหล่าเครูปเนี่ยเปรียบดังพระเนตรของพระเจ้าซึ่งมอง ไม่เห็นสัญลักษณ์แห่งความกบฏของอิสราเอลตราบใดที่เลือดได้หลั่งออกบนที่นั่งพระกรุณาพระองค์ก็ทรงเห็นเลือดนั้น และยอมรับประชากรของพระองค์ พี่น้องคะทุกวันนี้ พระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิตของเราทั้งหลายพระองค์เองทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์บนพระที่นั่งกรุณาในสวรรค์อันเป็นพระบัลลังก์แห่งพระคุณ น่าสนใจที่ว่าในพันธสัญญาเดิมนะคะจำนวนครั้งที่มหาปุโรหิตต้องปะพรมเลือดสัตว์ลงบนพระที่นั่งกรุณาคือ7ครั้งซึ่งเลข7ใช่ไหมคะก็คือเลขแห่งความสมบูรณ์แบบหมายถึงการสละพระชนชีพของพระเยซูอย่างสมบูรณ์แบบและเพราะการสละของพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบพระเยซู ทรงเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบเราทั้งหลายที่อยู่ในพระคริสต์จึงมีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์เช่นกัน เพราะฉะนั้น ข้อคิดประการแรกที่หนุนใจเราก็คือว่า เมื่อเรามาหาพระเจ้าในวันนี้นะคะอย่ากังวลว่าเราเคยล้มเหลวมาแล้วกี่ครั้งเมื่อเทียบกับมาตรฐานความบริสุทธิ์ของพระเจ้าหลายคนอาจจะรู้สึกท้อแท้ใจนะคะว่าเราผิดพลาดล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับความรักของพระเจ้าแต่วันนี้เมื่อเราเห็นภาพนะคะที่พระเจ้าทรงให้กับคนอิสราเอลเหล่านี้ที่บ่งบอกถึงพระเมตตาของพระองค์นะคะพระองค์ไม่ทรงมองเห็นบาป ของอิสราเอลเช่นใดเช่นกันค่ะพระองค์ก็ไม่ทรงเห็นบาปของเราแล้วเพราะพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์นั้นหลั่งบนพระที่นั่งกรุณาเราทุกคนจึงสามารถยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ตลอดนิรันดร นะคะนี่คือสิ่งที่ ยอดเยี่ยมของบทเรียนในบทที่ 9 อย่างแรกอันต่อมาก็คือภาพของการนมัสการนะคะที่พระธรรมฮีบรูได้อธิบายต่อไปก็คือภาพของห้องวิสุทธิสถานกับห้องอภิสุทธิสถานนะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่ปุโรหิตก็จะปฏิบัตินะคะในการที่จะถวายเครื่องสัตวบูชาสำหรับมหาปุโรหิตเนี่ยนะคะ จะเข้าไปที่อภิสุทธิสถานหรือห้องชั้นในสุดปีละครั้งในวันลบบาปนะคะและการลบบาปเนี่ยก็คือนำเครื่องบูชาซึ่งเป็นสิ่งของในโลกเข้าไปในห้องนั้นนะซึ่งเป็นกฎเกณฑ์เกี่ยวกับชีวิตภายนอกสิ่งเหล่านั้น นะคะไม่ว่าจะเป็นเลือดแพะแกะเนี่ย ไม่สามารถชำระมโนธรรมของผู้ที่ถวายหรือของมนุษย์ได้อันนี้บันทึกอยู่ในข้อ 9 ข้อ 10 นะคะแต่เมื่อพระเยซูเสด็จมาในฐานะมหาปุโรหิตแห่งพระพลาในสวรรค์แล้วพระองค์ได้นำพระโลหิตของพระองค์เข้าไปถวายซึ่งเป็นการไถ่บาปชั่วนิรันดร์นะคะเลือดของแกะเนี่ยชำระตัวให้บริสุทธิ์ได้ก็จริงแต่ว่ายิ่งกว่านั้นพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นพระเมสสโปดกหรือลูกแกะของพระเจ้าก็จะชำระมโนธรรมของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ได้อย่างแน่นอน การตั้งระบบใหม่นี้นะคะคือ สิ่งที่พระเยซูกระทำเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นระบบใหม่เนี่ยไม่ได้แสดงว่าแบบแผนหรือว่าระบบเดิม ของพันธสัญญาเดิมนั้นล้มเหลว แต่ในทางตรงกันข้าม สิ่งการที่มีระบบเดิมมาก่อนเนี่ยช่วยให้มนุษย์ พวกเราผู้มีความจำกัดจะได้เข้าใจในระบบใหม่ซึ่งเป็นระบบที่แท้จริงและถาวรยิ่งกว่า เพราะทั้งในระบบใหม่และระบบเดิมนั้นก็อยู่ในแผนการของพระเจ้าพระองค์ทรงมีแผนการที่จะเปิดเผยให้เห็นถึงน้ำพระทัยของพระองค์แก่มนุษย์ในเวลาที่เหมาะสม พระองค์ปรารถนาที่จะช่วยให้เราได้รับความรอดพ้นบาปหากไม่มีระบบเดิมมาก่อนมนุษย์ก็ ไม่อาจเห็นความบกพร่องและความจำกัดของตัวเองได้ เราเองก็อาจจะเย่อหยิ่งลำพองคิดว่าเราจะช่วยตัวเองให้พ้นบาปได้นะคะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจความบริสุทธิ์และความน่ายำเกรงของพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นระบบเดิมเนี่ยได้ช่วยชี้นะคะก็คือธรรมบัญญัตินั่นเองได้ช่วยชี้ให้พวกเราเห็นบาปของตัวเองและเห็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้าพร้อมทั้งความเฉียบขาดของพระองค์นะคะโดยระบบเดิมจะทำให้มนุษย์รู้ว่าเราจำเป็นต้องพึ่งพา การนมัสการด้วย การถวายบูชา ใน เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ตามพระคุณของพระองค์ ระบบในพันธสัญญาเดิมเนี่ย ถ้าเราไปอ่านในฮีบรูบทที่9เนี่ยนะคะก็ได้อธิบายถึงการจัดตั้งพลับพลาทางที่จะเข้าไปสู่อภิสุทธิสถานที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ และระบบเหล่านั้นเนี่ยได้สิ้นสุดลงเมื่อระบบใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นระบบใหม่เริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ก็คือเริ่มต้นคือเมื่อพระเยซูคริสต์ผู้ทรงถวายพระองค์เองให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปนะคะพระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของระบบของพันธสัญญาใหม่ พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงชำระให้เราได้รับ ความสะอาดรอดพ้นบาปแล้วให้พ้นจากการสนใจในการประพฤติ ที่หาสาระไม่ได้เพื่อเราจะหันมาปฏิบัติพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่น่าคิดนะคะ ในเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าได้ถวายพระโลหิตของพระองค์เองเพื่อไถ่เราให้พ้นจากการประพฤติที่ ไม่มีประโยชน์แล้ว เราเองนะคะอย่า กลับไป สนใจใฝ่ใจหรือทุ่มเทชีวิตให้กับสิ่งเหล่านั้น แต่ให้เราใฝ่ใจนะคะในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมและเป็นสิ่งที่ตอบสนองถึงพระคุณของพระเจ้าอย่างดีที่สุดนะคะ ในฮีบรูบทที่ 9 ข้อ 15 ถึงข้อ 17 เนี่ยอธิบายว่าพระเยซูทรงเป็นคนกลางในยุคพันธสัญญาใหม่เพื่อทำให้เราได้รับมรดกนิรันดร์ตามพระสัญญา เพราะโดยความตายของพระเยซูได้ไถ่เราให้พ้นจากการล่วงละเมิดของเราซึ่งเราได้ทำผิดไปนะคะ และใน ข้อตรงนี้นะคะได้อธิบายภาพอีกอันหนึ่งเพื่อช่วยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็คือ พระองค์ทรงเปรียบเทียบกับเรื่องของพินัยกรรม นะคะตามกฎหมาย เราต่างรู้ดีว่าพินัยกรรมเนี่ยจะมีผล นะคะบังคับใช้ก็ต่อเมื่อ ผู้ที่ได้ทำพินัยกรรมได้เสียชีวิตลง เช่นเดียวกันนะคะพระเยซูได้ทรง ถวายพระโลหิตของพระองค์เองสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและ เหมือนกับพระองค์ได้ระบุไว้ในพินัยกรรมว่าเมื่อพระองค์ตายบนไม้กางเขนแล้วขอยกสิทธิ์แห่งการพ้นบาปเพราะการรับโทษไปแล้วนี้ และ พระพรทั้งหลายแห่งการเชื่อฟังนะคะจนถึงความมรณาบนไม้กางเขนให้กับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ดังนั้นเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วพินัยกรรมจึงมีผลเริ่มต้นทันทีนะคะอันนี้คือพินัยกรรมฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นการเริ่มต้นของพันธสัญญาใหม่ วันนี้นะคะโดยความเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าเราจึงได้กลายเป็นผู้รับมรดกแห่งพระพรชั่วนิรันดร์ที่พระเยซูประทานให้กับเราแล้วขอบคุณพระเยซูนะคะให้เรามีจิตใจที่ขอบคุณพระองค์ด้วยกันต่อมาใน ข้อที่18ถึงข้อ22อธิบายว่า พันธสัญญาเดิมถูกประพรมด้วยเลือดของแกะจึงสมบูรณ์ประกาศใช้ได้ ในพันธสัญญาเดิมเนี่ยนะคะของใช้ในพระพาและเครื่องใช้ในการนมัสการก็จะต้องถูกประพรมด้วยเลือดของแกะก่อนนะคะจึงจะบริสุทธิ์และเอาไปใช้ ใน งานของพระเจ้าได้ดังนั้นพระเยซูจึงจำเป็นต้องให้เลือดหรือพระโลหิตของพระองค์นะคะเพื่อประกาศ ใช้พันธสัญญาใหม่และทำให้ทุกสิ่งที่ถูกประพรมโดยพระโลหิตของพระองค์นั้นบริสุทธิ์ และรับการยกโทษบาปทั้งสิ้น โดยพระโลหิตของพระเยซูเราจึงได้รับการชำระให้สะอาดและรับการยกโทษบาปทั้งสิ้น ในข้อ 23 ถึงข้อ 28 อธิบายว่าพระพาบนโลกนี้เนี่ย ก็คือในพันธสัญญาเดิมเนี่ยนะคะเป็นแบบจำลอง ของพระพลา จริงในสวรรค์ โดยใช้เลือดเนี่ยชำระสิ่งต่างๆให้บริสุทธิ์ส่วนพระพาของจริงในสวรรค์นั้นใช้พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งประเสริฐกว่า โลหิต ในโลกนี้ และตามที่เขียนไว้ในข้อ 27 ว่าตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่ามนุษย์จะต้องตายครั้งเดียวแต่หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การพิพากษานะคะพระเยซูเองทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ จึงเข้าสู่ข้อกำหนดเดียวกันนั้นด้วยก็คือพระเยซูก็ตายครั้งเดียวและก็เข้าสู่การพิพากษาซึ่งรับการพิพากษาแล้วพระเยซูทรงชอบธรรมพระองค์ทรงปราศจากบาปพระองค์ไม่ได้ทำบาปใดๆเลยและด้วยเหตุนี้การตายของพระเยซูพระบุตรของพระเจ้านะคะ จึงเกิดขึ้นครั้งเดียวเป็นพอเพียงพอสำหรับการไถ่ บาปให้กับมนุษย์ชั่วนิรันดรพระเยซูไม่ต้องไถ่บาปเราไม่ต้องตายครั้งแล้วครั้งเล่านะคะเพื่อจะไถ่เราพระองค์ตายครั้งเดียวเพียงพอแล้วนะคะเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นโลหิตบริสุทธิ์ที่ปราศจากบาป นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถไว้วางใจในการอภัยบาปชั่วนิรันดร์ของพระองค์ได้ ค่ะ พระเยซูได้เสด็จมา ครั้งที่หนึ่งและถวายพระชนของพระองค์เองพระโลหิตของพระองค์เองเป็นเครื่องไถ่บาปเพื่อเราจะรับความรอด และพระเยซูจะเสด็จ กลับมา ครั้งที่สองนะคะเพื่อนำความรอดที่สมบูรณ์มายังบรรดาผู้ที่เชื่อที่รอคอยพระองค์ด้วยแม้เราจะบอกว่าเราต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยแล้วก็เป็นมนุษย์ด้วยยอมรับในการสิ้นพระชนของพระองค์บนไม้กางเขนว่าสามารถไถ่บาปเราได้แล้วเราก็คิดว่าเรารอดแล้วเราได้ไปสวรรค์แน่นอนแล้วนะคะแต่ พี่น้องอย่าลืมนะคะว่า ความรอดนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของการ ตัดสินใจเชื่อเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการรักษาไว้ด้วยนะคะเหมือนกับของขวัญที่เมื่อเราได้รับไว้แล้วเนี่ยเราต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีด้วยหรืออีกภาพหนึ่งคือ เวลาเราจะเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งนะคะซึ่งมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีบัตรผ่านประตู นะคะเราได้รับบัตรผ่านประตูนั้นแล้วเราก็จะต้องเก็บ รักษาบัตรถือไว้หรือเก็บรักษาไว้ไม่ใช่ว่าเอาไปโยนทิ้งใช่ไหมคะหรือว่าไปลืมไว้ที่ไหนเราจะต้องเก็บรักษาไว้นะคะเพื่อเมื่อถึงเวลาที่เราจะ เข้าไปที่ประตูนั้นจริงๆแล้วก็จะมีบัตรที่จะยื่นแสดงและก็จะสามารถเข้าไป ในสถานที่นั้นได้ถ้าเราไม่มีบัตรหรือว่าประตูยังไม่เปิดเราก็จะไม่สามารถเข้าไป ได้ ความรอดก็เช่นกันนะคะเราได้รับการตีตราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นมัดจำแล้วแต่เราต้องรักษาความเชื่อของเราจนกว่าจะถึงเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองด้วยและเราก็จะสามารถที่จะ บอกกับพระองค์นะคะยืนยัน ว่าเราได้เชื่อและเราได้รักษา ความเชื่อนั้นจนถึงวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเราก็จะได้ร่วมครอบครองในสวรรคสถาน กับพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ด้วยก็ขอให้พระธรรมฮีบรูบทที่ 9 นี้นะคะ จะหนุนใจเราทั้งหลายทุกคนถ้าพี่น้องมีเวลานะคะ เปิดอ่านอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมบทนี้จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นถึงการที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นคนกลางในระหว่างเรากับพระเจ้าและพระองค์ทรงมีความสูงส่งอยู่เหนือเครื่องถวายบูชาทุกๆอย่างที่เคยมีมาแล้วคือพระโลหิตของพระองค์ถวายบูชาเพื่อเราเพียงครั้งเดียวเป็นพอสำหรับการ ไถ่ชั่วนิรันดร์ให้เรามาขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระเจ้าเราโมทนาขอบคุณพระองค์ ที่ทรงโปรดประทานองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนในโลกนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่โดยพระธรรมฮีบรูวันนี้ได้ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกระจ่างแจ้ง ใน การที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้เสด็จมาเป็นเครื่องบูชาที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นพระเมสสโปดกเป็นลูกแกะ ที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ได้ถวาย พระกายและพระโลหิตของพระองค์ด้วยการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เพียงครั้งเดียวนั้นได้ครอบคลุมอยู่เหนือบาปทั้งบาปในอดีตบาปในปัจจุบันและบาปในอนาคตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนแล้วนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมั่นใจในการเชื่อวางใจในพระองค์และติดตามพระองค์ตลอดชีวิตโดยการรักษาความเชื่อ อย่าง เหนียวแน่นติดสนิทกับพระองค์ปฏิบัติรับใช้พระองค์ในทุกโอกาสที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีให้สมกับพระคุณความรักยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงโปรดไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนขอช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนด้วยแม้ว่าในสถานการณ์โควิดเราอาจจะไม่สามารถมาที่โบสถ์ได้แต่ขอให้จิตใจจิตวิญญาณของเราผูกพันอยู่กับพระองค์เสมอไปขอขอบคุณพระเจ้าขอเทพรของพระองค์ลงมาเหนือพี่น้องทั้งหลายทุกคนที่ได้เข้ามาศึกษาพระวจนะคำในเช้าวันนี้ด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านพบกันในชั้นเรียนรวีออนไลน์ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ